ฮัลโหลทุกคน วันนี้ Wander Warehouse จะชวนทุกคนมาปักลาย a l w a y s กันนะคะ ลายนี้นะคะเป็นลายที่แบบเรียบๆ minimal minimal นะคะ ปักไม่ยากเหมาะสำหรับมือใหม่ ซึ่งคลิปนี้เราจะสอนคุ้มเลยเพราะว่าสอนทั้งการปักดอกไม้ใบไม้ แล้วก็ตัวอักษรคำว่า always ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเริ่มจากการร่างลายลงบนผ้าก่อนนะคะ ผ้าเราที่ใช้วันนี้นะคะ เป็นผ้าขาวผ้าปักที่มีความบาง เราสามารถเอาลายซ้อนด้านหลังนะคะ แล้วเอาปากกาเขียนผ้านะคะ วาดทับได้เลยค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะ เป็นผ้าที่หนาหรือผ้าสีเข้ม แนะนำว่าต้องใช้กระดาษคาร์บอนในการลอกลายนะคะ พอลอกลายเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาใส่สะดึงกันนะคะ เราเอาสะดึงนะคะ วงข้างในสะดึงนะคะ วางใต้ผ้า แล้วก็วงข้างนอกสะดึงนะคะ เอาครอบบนผ้านะคะ แล้วก็ไขน็อตข้างบนให้มันแน่นนะคะ แล้วก็จับผ้าให้ตึงค่ะ คลิปนี้เราจะทบทวนกันแยกไหมหน่อยนะคะ เราเอาไหมปักนะคะ ออกมานะคะ ยาวประมาณสักครึ่งศอกก็ได้นะคะ ไม่ต้องยาวมาก เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ก็เอากรรไกรนะคะ ตัดแบ่งไหมได้เลย พอได้เส้นไหมแล้วนะคะ เราค่ะจะแบ่งเป็นใช้ไหมเส้นย่อยนะคะ เพราะว่าลายนี้ค่อนข้างเล็กละเอียด เรานะคะ เอาไหมปักมา ขยี้ปลายนะคะ ให้มันแตกออกมา มันจะมี6เส้นย่อยนะคะ มือขวาจับไหมเอาไว้ แล้วมือซ้ายนะคะ เราดึงไหมเส้นย่อยแค่ทีละ1เส้นเท่านั้นนะคะ ออกมา ดึงออกมาจนสุดนะคะ แล้วก็ค่อยๆคลายมือขวา จากนั้นก็ทำต่อไปนะคะ ต้องดึงทีละเส้นเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไหมมันจะพันกันค่ะ ต่อมานะคะ เราขอทวนการร้อยไหมด้วยนะคะ เราใช้เป็นเข็มเล็กคละขนาดนะคะ แล้วก็เราเอาที่สนเข็มนะคะ เอาลวดของมันนะคะ สอดผ่านรูเข็มค่ะ พอสอดเสร็จแล้วนะคะ เราเอาไหมปักที่เราแยกไว้นะคะ เราใช้ไหมปัก3เส้นย่อยนะคะ เอาไหมปัก3เส้นย่อยนั้นทะลุผ่านห่วงของที่สนเข็ม พอทะลุแล้วเราก็คือดึงที่สนเข็มออกจากเข็มได้เลยนะคะ ที่สนเข็มมันก็คือจะพาไหมนะคะ ทะลุลอดผ่านรูเข็มออกมาเป็นการร้อยไหมที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาทำปมที่ปลายไหมกันนะคะ เราเอาปลายไหมมานะคะ เอาไหมเนี่ยนะคะ พันนิ้วมือซ้ายนะคะ 2รอบ แล้วก็เอานิ้วโป้งมือซ้ายรูดให้ไหมหลุดจากนิ้ว แล้วก็ดึงให้ตึงก็จะได้เป็นปมแล้วค่ะ แต่ใครถนัดวิธีไหนก็ทำตามถนัดได้เลยนะคะ ถ้าทุกคนถึงขั้นตอนนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มปักเลยนะคะ ส่วนแรกที่เราจะปักนะคะ คือตัวอักษร always เลย เราจะเลือกใช้เทคนิค back stitch หรือด้นถอยหลังค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะปักขาตัว A ก่อนค่ะ สติชแรกนะคะ เราจะแทงเข็มล้ำไปข้างหน้านะคะ นิดนึงนะคะ 1ช่องสติช แล้วค่อยปักย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นของเส้นค่ะ วิธีการปักย้อนแบบนี้ถึงเรียกว่าเป็นการถอยหลังนะคะ สติชที่2ทำเหมือนกัน ปักล้ำไปข้างหน้า 1ช่องนะคะ แบบนี้ พอปักล้ำเสร็จแล้วปุ๊บดึงเข็มขึ้นมา แล้วก็ปักย้อนไปที่ปลายของเส้นสติชที่แล้วนะคะ เพื่อเป็นการต่อเส้นค่ะ ตรงนี้มันค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะคะ ก็คือทำเป็นสติชสั้นๆนิดนึง มันก็คือจะปักได้ละเอียดขึ้นค่ะ ส่วนที่เป็นวงกลมตัว A นะคะ ก็คือทำเหมือนกันเลยนะคะ ปักเป็นเส้นสั้นๆนะคะ ล้ำไปข้างหน้า1ช่องสติช แล้วก็ย้อนกลับมาต่อจากปลายเส้นเดิมนะคะ ตรงที่มันเป็นโค้งมันก็คือจะยากหน่อย เราก็คือปักสั้นๆนิดนึงนะคะ มันจะได้โค้งไปตามโค้งของตัว A ได้ค่ะ พอเราปักมาถึงปลายสุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสอนการเก็บไหมหลังผ้าให้ดูค่ะ เรานะคะก็คือคว่ำสะดึงได้เลยค่ะ แล้วก็คือด้านหลังนะคะ มันจะเป็นกองไหมที่เราปักทิ้งไว้ เราเอาเข็มนะคะ ทะลุผ่านไอ้ไหมยุ่งๆข้างหลังนะคะ แล้วก็เอาไหมพันปลายเข็มประมาณ2รอบนะคะ นิ้วโป้งนะคะ กดตรงปมที่เราพันไว้เมื่อกี้ แล้วก็มือขวานะคะ เราดึงเข็มนะคะ ให้ไหมมันตึง เพียงเท่านี้ก็จะได้เป็นปมด้านหลังผ้าแล้วค่ะ แล้วเราก็เอากรรไกรตัดได้เลยค่ะ ส่วนตัวอักษรอื่นๆ เราก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ใช้เทคนิคด้นถอยหลังนะคะ ปักทีละสติชสั้นๆนะคะ ต่อเป็นเส้นให้ครบทั้งตัวอักษรค่ะ เทคนิคต่อมานะคะ เราจะปักกิ่งไม้ด้วยเทคนิค stem stitch กันค่ะ stem stitch คือการปักลายเส้นเหมือนกันนะคะ วิธีการปักนะคะ ขั้นตอนแรกเหมือนด้นถอยหลังเลย ก็คือปักล้ำไปข้างหน้าก่อนนะคะ 1ช่อง stitch แบบนี้ ดึงไหมขึ้นมาแล้วก็ปักย้อนไปที่จุดเริ่มต้นของเส้นค่ะ เท่านี้ก็คือจะได้เป็นสติชอันแรกนะคะ เหมือนด้นถอยหลัง ต่อมานะคะ เราก็คือปักล้ำไปข้างหน้าเหมือนกันนะคะ ประมาณเล็กนิดนึงนะคะ ครึ่งช่องสติชนะคะ แล้วก็คือดึงไหม แต่เวลาปักย้อนนะคะ แทนที่จะปักปลายของเส้นสติชที่แล้วนะคะ เราจะปักมาที่จุดกึ่งกลางของเส้นสติชที่แล้วแทนค่ะ ด้วยวิธีนี้นะคะ ปลายของเส้นสติชเราจะมีการซ้อนเหลื่อมกันนิดๆๆตลอดไปทั้งอันนะคะ แล้วลักษณะออกมาจะคล้ายๆเป็นเกลียวค่ะ อันนี้นะคะมีเทคนิคพิเศษก็คือเวลาปักนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะเหมือนเวลาเราอ้อมมาปักจุดกึ่งกลางของเส้นสติชที่แล้วนะคะ ถ้าเราอ้อมจากขวาไปซ้าย ให้ทำด้วยเทคนิคเดิมทิศทางเดิมทุกครั้งนะคะ เพื่อให้เกลียวของเรามันสวยงามค่ะ กิ่งไม้ส่วนอื่นๆของทั้งลายที่เหลือนะคะ ที่ลักษณะเป็นเส้นๆแบบนี้เราก็คือใช้ stem stitch หมดเลยค่ะ ถ้ามีกิ่งไม้แล้วต่อมาเราก็ต้องมีใบไม้ใช่ไหมคะ ส่วนใบไม้นะคะ เราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า split chain stitch นะคะ หรือการปักโซ่เดี่ยวค่ะ วิธีการนะคะก็คือเราแทงเข็มขึ้นมาในตำแหน่งที่เป็นขั้วใบนะคะ แล้วก็เอานิ้วโป้งมือซ้ายกดไหมไว้ แล้วก็ปักเข็มลงที่ตำแหน่งใกล้ๆเดิม นิ้วโป้งที่กดไว้จะทำให้ไหมนะคะ เกิดเป็นห่วงแบบนี้ แล้วเราก็คือปักขึ้นมาที่ปลายใบให้ทะลุผ่านห่วงที่เรากดไว้นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บปักตัวล็อกนะคะ โดยการปักอ้อมไปข้างนอกห่วง แล้วก็ปักลงเพื่อให้ตำแหน่งของปลายใบนะคะ อยู่ตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ เดี๋ยวเราทำให้ดูอีกทีนะคะ แทงเข็มขึ้นมานะคะ แล้วก็เอานิ้วโป้งกดไว้นะคะ ปักเข็มลงที่ตำแหน่งใกล้เดิม และเสร็จแล้วปุ๊บก็คือแทงเข็มขึ้นมาอีกครั้งให้ทะลุผ่านห่วงนะคะ พอดึงไหมให้ตึงจะได้เป็นห่วงตัวใบ แล้วก็ปักตัวล็อกอ้อมไปข้างนอกห่วง แล้วก็ปักลงเลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็คือได้แล้วค่ะ การปักใบไม้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะสอนปักดอกไม้ที่ลักษณะเป็นพู่สีชมพูอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่ง่ายสุดๆไปเลย ก็คือเราปักเป็นเส้นตรงธรรมดาเลยนะคะ แทงขึ้นมาที่ปลายของดอกนะคะ แล้วก็คือแทงกลับไปที่ขั้วของดอกไม้นะคะ เพียงเท่านี้ก็ได้เส้นอันที่1แล้วค่ะ เส้นอันที่2ทำเหมือนกันเลยค่ะ แทงที่ปลายของดอกไม้นะคะ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็คือปักลงที่ตำแหน่งขั้วของดอกไม้ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบทั้ง4เส้นก็คือจะได้เป็นดอกไม้พู่สีชมพูแล้วค่ะ ส่วนต่อมาที่เราจะสอนนะคะ คือการปักเกสรสีเหลืองซึ่งเป็นจุดใช้เทคนิค French knot หรือการปักปมนะคะ วิธีการนะคะเราก็คือปักเข็มขึ้นมานะคะ ในตำแหน่งที่ต้องการจะทำปมก็คือตรงปลายของเกสรอันนี้ค่ะ ดึงเข็มขึ้นมาแล้วก็วางสะดึงลงกับโต๊ะนะคะ เอาไหมพันไปเข็ม1รอบแล้วเอาเข็มแทงกลับไปที่ตำแหน่งใกล้เดิม นิ้วโป้งมือซ้ายกดไหมอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็มือขวานะคะ ก็คือดึงเข็มให้ทะลุผ่านผ้าค่ะ แล้วก็ค่อยปล่อยไหมมือที่นิ้วโป้งมือซ้ายค่ะ เพียงเท่านี้ก็คือจะได้เป็นปมแล้วค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะคะ ก็คือแทงขึ้นมานะคะ ที่ตำแหน่งต้องการทำปมนะคะ พอแทงขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บวางสะดึงลงกับโต๊ะ เอาไหมพันไปเข็ม1รอบ เอาเข็มแทงกลับไปที่ตำแหน่งใกล้เดิมนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บนิ้วโป้งมือซ้ายกดไหมตลอดเวลานะคะ แล้วก็มือขวาดึงเข็มนะคะ ก็คือจะเกิดเป็นปมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เทคนิค French knot ค่ะ ต่อมานะคะ ใบของกิ่งข้างบนที่มีลักษณะใบมันใหญ่หน่อยนะคะ เราจะใช้เทคนิค Satin Stitch หรือการปักทึบค่ะ ซึ่งเทคนิคนี้ก็ง่ายๆเลยนะคะ เป็นการปักเส้นเรียงไปเรื่อยๆจนมันทึบเต็มทั้งพื้นที่ค่ะ เราจะเริ่มปักเส้นแรกนะคะ คือเส้นที่เชื่อมกับตัวกิ่งไม้ค่ะ ก็คือพอปักออกมาแล้วปุ๊บ เราค่อยดูว่าฝั่งขวาหรือซ้ายของเส้นนั้นนะคะ พื้นที่ของใบไม้มันเต็มหรือยัง อย่างเช่นฝั่งขวาถ้ายังไม่เต็มนะคะ เราก็คือปักเส้นเนี่ยนะคะ เติมไปจนเต็มตามลายสีม่วงที่เราร่างไว้ตอนต้นค่ะ เวลาปักอันนี้นะคะ ก็ค่อยๆปักให้ไหมมันเรียงตัวกันนะคะ แล้วก็ทิศทางการปักนะคะ ให้มันเป็นทิศยาวนะคะ ไปตามลักษณะรูปทรงของใบไม้เลยค่ะ มาที่น้องเกสรสีเหลืองนี้เลยนะคะ ใครจะใช้เป็น French knot ก็ได้นะคะ แต่เราเลือกใช้เป็น Satin Stitch หรือการปักทึบเหมือนที่ทำใบไม้เมื่อกี้เลย แต่อันนี้เราคือทำเป็นวงกลมสีเหลืองเล็กๆแทนค่ะ จนมาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือกลีบของดอกเดซี่นะคะ ใช้เทคนิค split chain นะคะ เหมือนที่เราทำใบไม้อันข้างล่างนี้เลยนะคะ ปักขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วปุ๊บก็เอานิ้วโป้งมือซ้ายกดให้เป็นห่วงนะคะ ปักที่ตำแหน่งใกล้เดิม แล้วก็คือปักลงไปนะคะ แล้วก็แทงขึ้นมาใหม่นะคะ ให้ทะลุผ่านห่วงที่เราทำไว้ตอนต้นนะคะ ที่ปลายกลีบ พอดึงไหมก็คือจะได้เป็นกลีบ แล้วก็ทำตัวล็อก เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ กลีบของดอกเดซี่นะคะ นี่ค่ะคือผลงานสุดท้ายของลายปัก a l w a y s ค่ะ ก็จบแล้วนะคะกับคลิปสอนปักลาย a l w a y s นะคะ ลายนี้เราว่าเป็นลายที่ไม่ยากนะคะ สามารถฝึกกันได้นะคะ แล้วก็ลายนี้นะคะ ถ้าใครไม่อยากปักบนผ้าปกติแบบเรา สามารถปักบนถุงผ้าหรือกระเป๋าผ้าก็ได้นะคะ เพื่อที่จะใช้งานได้หรือเอาไปเป็นของขวัญให้คนอื่นก็ได้ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ชุดอุปกรณ์การปักแล้วก็ลายปักแพทเทิร์นอันนี้เลยนะคะ ร้านเรามีขายนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ Line ID @wanderwarehouse นะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ คลิกมาได้เลยนะคะ ส่วนถ้าใครชอบอุปกรณ์งานปักนะคะ เรามีขายอุปกรณ์รวมทั้งมีคลิปสอนปัก แล้วก็มีผลงานปักเยอะแยะเลยนะคะ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ทั้ง IG Facebook แล้วก็ YouTube Channel Wander Warehouse นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe พวกเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามค่ะ
Wander Warehouse.